Six Duck Presents The Doll with Attitude ยิ้มสตอเบอหลอน เรื่องราวของสาวน้อยนามว่าเอลิ ที่อยู่มาวันหนึ่งจู่ๆใบหน้าของเธอก็กลายเป็นตุ๊กตา ที่มีแต่รอยยิ้มอยู่ตลอดเวลา แต่มันก็ทำให้เธอกลายเป็นไอดอล ของวัยรุ่นสาวชาวญี่ปุ่น จนใครๆก็อยากเป็นเหมือนกับเธอ แต่สิ่งเหล่านั้นมันทำให้เธอสูญเสียความเป็นตัวตนของเธอไป และเธอก็อยากที่จะได้มันกลับคืนมา เรื่องราวเริ่มต้นที่สาวน้อยเอลิกำลังพูดคุยอยู่กับกลุ่มเพื่อนผู้หญิงของเธอ เธอได้ถามเพื่อนๆว่าใบหน้าและรอยยิ้มของเธอดูแปลกไปไหม เพื่อนของเธอมองแล้วก็ตอบไปว่าก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกไปนี่ แล้วก็เปลี่ยนไปคุยกันเรื่องอื่น เอลิกลับมาที่บ้านแล้วส่องกระจกดู ทั้งๆที่ใบหน้าของเธอนั้นกลายเป็นตุ๊กตา แต่ทำไมทุกคนถึงบอกว่ามันยังเป็นปกติอยู่นะ ย้อนไปในวัยเด็กโหลปลาทองของเอลิถูกเพื่อนผู้ชายเตะบอลใส่จนแตกทำให้ปลาทองของเธอนั้นตาย เธอไม่โกรธเพื่อนคนนั้นเลย แต่แท้จริงแล้วเธอนั้นเสียใจมาก แต่ก็พยายามยิ้มเอาไว้ เพราะเธอเชื่อว่าการยิ้มให้กับทุกสิ่งจะดีที่สุด เธอใช้รอยยิ้มนั้นกับทุกสิ่ง จนกระทั่งใบหน้าของเธอได้กลายเป็นตุ๊กตาที่ยิ้มอยู่ตลอดเวลา และเธอไม่สามารถหุบยิ้มนั้นได้อีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นว่าใบหน้าตุ๊กตาของเธอและรอยยิ้มนั้นกลับทำให้เธอกลายเป็นไอดอลของวัยรุ่นผู้หญิงทั่วญี่ปุ่น เธอถูกชักชวนจากแมวมองให้เข้าวงการบันเทิง หญิงสาวทุกคนอยากเป็นเหมือนกับเธอ ต่างก็พากันไปตัดผมทรงเดียวกับเธอ และรีเทนเนอร์ในการช่วยยิ้ม ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า เพราะวัยรุ่นผู้หญิงทั่วญี่ปุ่น ทุกคนอยากมีรอยยิ้มเหมือนกับเอลิผู้ที่เป็นไอดอลของพวกเธอ แม้ว่าเธอจะโด่งดัง แต่เหมือนว่าเธอจะไม่ได้มีความสุข เธอทักไปหาเพื่อนเธอเพื่อนัดเจอกัน เพื่อนเธอได้แต่บอกว่าไม่ว่าง แต่จริงๆแล้วเพื่อนเธอที่ทักไปหากลับนั่งอยู่ที่โต๊ะใกล้ๆเธอนั่นเอง และเพื่อนเธอก็นินทาเธอให้เพื่อนคนอื่นฟังว่า เธอมีแต่ยิ้มไปวันๆไม่เห็นจะมีอะไร ไม่ต้องชวนมาหรอก เอลี่หันไปก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนของเธอนั้น ก็มีใบหน้าที่เป็นตุ๊กตาแบบเดียวกับเธอเลย เอลี่กลับมาที่บ้านเธอเกิดคลุ้มคลั่งและพยายามถอดหน้าตุ๊กตาของเธอออก แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เธอบอกว่าต้องการตัวตนจริงๆของเธอคืนมา ทันใดนั้นผู้จัดการของเธอก็โทรมาบอกว่า เธอนั้นจะได้ทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ แต่เอลินั้นไม่ได้ต้องการเลย แต่ก็ต้องจำใจทำตามไปอย่างนั้น ขณะที่เธอและผู้จัดการกำลังเดินไปตามทางที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ต เธอบอกให้ผู้จัดการเดินไปก่อน เพราะว่าเธอเห็นอะไรบางอย่าง เมื่อผู้จัดการเดินลับตาไป จิตใต้สำนึกของเธอก็มองเห็นปลาทองของเธอที่ตายไปในวัยเด็ก เธอขอโทษปลาทองของเธอ เพราะว่าตอนที่มันตาย เธอพยายามฝืนยิ้มทั้งๆที่เธอเสียใจ แต่ปลาทองของเธอบอกว่าไม่เป็นอะไร มันรู้ว่าจริงๆเอลิเสียใจ และกำลังร้องไห้อยู่ เธอบอกว่าเธออยากกลับไปเป็นตัวเอง ปลาทองจึงบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ถ้าเธอใจกล้าพอ เอลิขึ้นเวทีคอนเสิร์ต โดยมีเหล่าแฟนคลับของเธอ ส่งเสียงให้กำลังใจอยู่ที่ด้านล่าง เอลินิ่งเงียบและไม่ยอมร้องเพลง จนคนดูต่างก็แปลกใจ แล้วจู่ๆเอลิก็ทำบางสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอเอาไมโครโฟนมาทุบใบหน้าของเธอ จนแตกสลายออกมา ท่ามกลางความตื่นตกใจของผู้คนภายในงาน เธอบอกกับคนดูว่า ข้างในใบหน้าของเธอไม่มีอะไรเลย อย่ามาเลียนแบบเธอเลย ทุกคนจะสูญเสียความเป็นตัวเอง จากนั้นเธอก็ถูกพาตัวลงจากเวทีไป การกระทำของเธอกลับกลายเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนมากกว่าเดิม เธอยิ่งโด่งดังมากขึ้นไปอีก และทุกคนก็ยังคงเลียนแบบเอลิในลุคใหม่ต่อไป และเอลิในตอนนี้เธอมีใบหน้าที่ไม่ยิ้มอีกแล้ว และสวมแมสไว้ที่หน้าตลอดเวลา และเธอก็ได้พูดขึ้นว่า ต่อไปเธอควรสวมหน้าแบบไหนดี เอาเลยครับเป็นยังไงบ้างครับกับหนังสั้นเรื่อง The Dawn with Attitude ยิ้มสตอเบอหลอน หนังสั้นสะท้อนสังคมของชาวญี่ปุ่นเรื่องนี้ พยายามจะสื่อสารว่าในสังคมชาวญี่ปุ่นนั้น มักจะเก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงเอาไว้ ภายใต้หน้ากากที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ที่ฉาบเอาไว้ภายนอก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์เรา ที่มักใส่หน้ากากเข้าหากัน และก็การไร้จุดยืน ในความเป็นตัวตนของวัยรุ่นชาวญี่ปุ่น ที่มักจะหลงไหลไปกับกระแสที่ถาโถมเข้ามา จนไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณล่ะ เคยเป็นแบบเดียวกับเอลิไหม โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง six duck ไว้ด้วยนะครับ และก็อย่าลืม คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์เลย และพบกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ
She'll be a true love of mine.